ราศีเมษ ประจำวันที่ 8-14 มกราคม 2567 การงาน หัวหน้าเอาแต่ใจตัวเองมากสักหน่อย ขอให้ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปขัด ความรัก บางเรื่อง ถ้ารู้ว่าพูดไปแล้วจะเกิดปัญหา เก็บไว้ในใจน่าจะดีกว่า การเงินยังไม่น่าพอใจ รายรับพอๆกับรายจ่าย เงินผ่านมือเร็วมาก หมุนให้ดีๆ สรุป เต็ม 5 ดาว การงาน 3 ดาว ความรัก 2 ดาว และการเงิน 1 ดาว